สวัสดี จะมีคนมาดูไหมนะ มาแป๊บเดียวนะทุกคนขอแบบว่าแค่สิบนาทีระหว่างเดินทางกลับ อยู่บนรถแต่ว่าจะไลฟ์แค่แป๊บเดียว จะมาบอกว่า ภูมิใจมากเต็มที่กับเพลงนี้มากๆนะคะ แต่ว่าแบบสิวขึ้นคนนะ กล้องสั่นๆเล็กน้อยนะ สวัสดีทุกคน ใครที่อยู่ออนไลน์ก็น่าจะแบบได้เห็นผ่าน TikTok ไปแล้วบ้าง หรือว่าได้ฟังเพลงแล้วนะคะ ก็ชอบไหมบอกได้นะ แล้วก็ใครที่มาดูวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย เต็มที่มากๆ รู้สึกว่าเพลงเฮตาเละครั้งนี้ใส่สุดมากๆ ใช่ แล้วก็พอได้หน่อยคือแบบตื่นเต้นมากอะไรเงี้ย ดีใจมากๆที่ได้โชว์นะ ขอบคุณมากๆเลยทุกคน ขอบคุณนะ หวังว่าทุกคนจะดีใจที่นิชาได้เป็น center ครั้งนี้ แล้วก็ทำออกมาเต็มที่ ใช่ แต่จะมาไม่นาน ขอบคุณ ไม่ได้ไปหาก็ไม่เป็นไรเลย ปวดขามากวันนี้ก็ขอโทษนะ น่าจะแบบเมื่อยก็พักผ่อนเลยนะ ขอบคุณนะคะ แต่แบบขอโทษมากๆที่วันนี้แบบป่วย ไม่ได้อยากป่วยเลย แต่ว่า แบบ มัน มันไม่ไหวอยู่ดีแบบว่ามันมันเหนื่อยสะสมมาทุกคนเพราะว่านิชาก็ออกงานบ่อยแล้วนิชาก็ เหมือนแบบวันนี้มันเป็นกุ้งยิงด้วยใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเห็นที่แบบตอนนี้มันน่าจะหนักกว่าเดิมแล้ว เพราะว่าแต่งหน้าด้วยก็คือ แบบแค่กระพริบตาก็เจ็บแล้ว แล้วเหมือน คนมันเยอะมากๆ แล้วเหมือนฉันน่าจะแบบเวียนหัวเล็กน้อยอยู่แล้ว คิดว่าแบบไม่ป่วยแต่ก็ความจริงก็ป่วยเออเวลาชอบมากขอบคุณนะใช่แล้วฉันก็ เหมือนแบบคนเยอะใช่ไหมแล้วก็แบบพูดด้วย ตอนนั้นมันเหมือนเป็นมึนหัวอะ มึนหัวแล้วมันก็ปวดตาข้างบนนี้ feel แบบเหมือนคนจะเป็นไข้อะทุกคน แล้วฉันก็หูอื้อแล้วเป็นเหมือนอาการป่วยแล้วแบบหูอื้อใช่ไหมแล้วพอยิ่งเราพูดอะมันแบบเหนื่อยมากแล้วก็เหมือนจะอาเจียนอะปวดท้องแล้วก็เหมือนจะอ้วกตลอดเวลาใช่ไหมก็เลยแบบขอน้ำพี่เขาแล้วก็ขอ ยาดม ใช่ แล้วก็นั่งให้ทัดอยู่ดีๆ เกิดเรื่องเยอะมากนั่งให้ทัดอยู่ดีๆ แบบพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีนึงแล้วกันนะ แบบเอาเป็นว่า ก็ขอบคุณของขวัญนะคะ ใช่ แล้วก็เอ่ม คือก็กำลัง <clears throat> พี่กำลังไอ้นี่อยู่ใช่ไหม นั่งไฮทัชอยู่ แล้วคือแบบคอนแทคเลนส์มันหลุดอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนที่แบบว่าดีกว่านี้แล้วกันนะว่าเรื่องราวเป็นยังไงคือมันตลกมาก แล้วแบบอยู่ดีอ่ะคอนแทคเลนส์ในตาที่ฝั่งที่เป็นกุ้งหญิงคน มันหลุดออกมาไอ้ช่าก็เลยแบบต้องรีบพี่คะช่วยด้วยอย่างนู้นอย่างนี้ถ่ายเป็นมากันไปภูมิใจมากดีใจมากๆพอดีมากท่านดีมากขอบคุณนะ ขอบคุณเยอะๆ take care นะขอบคุณนะคะพี่ชอบท่อนไหนสุด เบรกแดนซ์กับเบรกรำใช่แล้วก็ท่อนแรปก็ชอบ จริงชอบทั้งเพลงเลยอ่ะรู้สึกว่า choreograph ดี แต่เสียดายที่แบบ ชุดสุดท้ายชุดแฟชั่นอะออกมานิดเดียวแต่ว่าเป็นชุดที่ชอบที่สุดอยากไปงานอยากใส่ไปงานจับมือมากๆเดี๋ยวแบบค่อยลงนะว่าอยากให้ชุดจับมือมีชุดอะไรบ้าง ใส่สาวธรรมะสวยมากเพลงเพราะขอบคุณนะรอโรโชว์สิ่งนี้เลยอยากดูเพิ่มแล้วรอเหมือนกันแต่ว่าเพลงนี้ชุดนี้เต้นยากนิดหน่อย ตกใจจะลองดังเลยโอ้ขอบคุณนะใช่แต่ว่าเออหลายคนน่าจะแบบ <coughs> ตกใจตอนนั้นมากคือที่ทำคือแบบเหมือนตอนที่ไฮทัชเสร็จใช่ไหม นิชาก็ เออสักครู่นะทุกคน เลือกเพลงก่อน กลับไปฟังได้ไหมดีกว่าอืม เฮ้ยอะไรนะเนี่ยเก่งมากเลยต้องนอนหลับพักผ่อนเยอะๆนะ ได้เฮ้ยมันมันเยอะไม่ได้อะดิทุกคนหลับพักผ่อนได้แต่ว่ามันเยอะไม่ได้นะเพราะว่า กลับไปก็ต้องเตรียมตัวพรุ่งนี้อีก แล้วพรุ่งนี้ก็ต้อง ไปมีโชว์อีกไง แต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าวันจันทร์ตอนเช้าจะไปหาหมอแล้วค่อยบินไปกรุงเทพเตรียมงานนะคะ ก็คือมีงานตลอดประคบน้ำอุ่นน้ำมันไม่ไหลอะทุกคนมันประคบน้ำอุ่นไม่ได้อืม มันนั้นมันแป๊บเดียวคิดว่าน่าจะแค่สิบนาทีขับช้าๆนะขับช้าๆได้เลยอืม ให้พักผ่อนนะคุณไปขอบคุณมากเลยนะเป็นหวัดเหรอไม่รู้สิมาเอากำลังใจไปครับขอบคุณนะ คือนิชาเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่หวัดไหมอะแต่คือ มันคือนิแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนิชาไม่สบายนิชาเป็นไข้อยู่แล้วแล้วแบบว่า ก็ดีขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเหมือนตอนนี้แบบมันยิ่งเป็นกุ้งยิงแล้วแบบภูมิมันตกเข้าใจไหมทุกคนภูมิตกทำอะไรมันก็แบบ ป่วยไปหมดอะอย่าขอบคุณนะหายไปขอบคุณนะให้กินของอะไรเลยเลยช่วยได้ กินแล้วอิ่มแล้วใช่น่าจะดีขึ้นอยู่แล้วก็คือนิชาใช่ไหม ตอนไฮทัชเสร็จปุ๊บ ก็รีบเดินไป ขึ้นห้อง แล้วแบบระหว่างพ้นพอพ้นแฟนคลับปุ๊บเนี่ยก็ร้องไห้เลยพี่บาก็เดินเข้ามาแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่แบบว่าไม่รู้มันปวดมันเหนื่อยก็เลยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วฉันก็แบบเอาผ้าเอาอะไรสักอย่างมาปิดตา เออมันคือแผ่นปิดตานั่นแหละแต่ว่าเหมือนพอติดปิดอะนิชามีติดขนตาอยู่ใช่ไหมเพราะว่าแต่งหน้าแล้วพอแบบมันก็มันก็เลยเคืองก็เลยแบบเออถอดดีกว่า แล้วพออีกรอบนึงมาไม่ใช่ไหนแบบพี่เขาก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ไหวอ่ะบอกได้นะอะไรเงี้ยนิชาก็แบบ แฟนคลับบางคนเขามาแค่วันเสาร์อ่ะ ก็เลยอยากอยากแบบไปหาก็เลยแบบเออเดี๋ยวไปก่อนถ้าไม่ไหวค่อยว่ากันหน้างาน แล้วพอไป <coughs> คือฉันก็เป็นแคชเชียร์ใช่ไหม มันก็ดีขึ้นนะ แบบดีขึ้นจากเดิมหน่อยเพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้ก็อาจจะได้พักแป๊บนึงแล้วก็พอกลับมาทำต่อก็ดีขึ้นแต่ว่าเหมือนทำไปเหมือนแสงตรงนั้นมันเยอะไม่ใช่เป็นคนแพ้แสงอยู่แล้วอะเนี่ยก็เลย <coughs> แสบตา ก็เลยแบบว่าน้ำตาเริ่มคลอแล้วก็ เริ่มกลับมามึนหัวเพราะว่า ไม่รู้ทำไมตอนนั้นอะแค่พูดอะพอพูดปุ๊บเหมือนหูมันอื้ออยู่แล้วทุกคนพอพูดแล้วมันแบบปวดปวดหัวมาก ก็เลยแบบพูดเยอะไม่ได้พูดแล้วแบบจะอ้วกอะอืม ถ้าพี่หนูร้องไม่ร้องตาม <laughs> ไม่ร้องไม่ร้องเออแล้วคืนเนี่ยก็ เหมือนก็ ให้แฟนคลับเข้ามาซื้อของเรื่อยๆใช่ไหม จนแบบว่า น้ำตามันก็คลอมาตลอดจนพี่คนสุดท้ายเขาก็แบบว่าบอกว่า ถ้าไม่ไหวแบบพักได้เลยนะแบบว่าสุขภาพตัวเองแบบสำคัญกว่าอะไรเงี้ยแล้วฉันก็แบบแบบอุ้ยทำไงดีแบบว่ามันเหนื่อยแต่ว่าแบบตอนนั้นมันปวดหัวมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่านิชาไปก่อนแฟนคลับบางคนที่เขามาวันเดียวก็อาจจะแบบไม่ได้เจอแล้วเพราะว่า บนเวทีก็แบบไม่ได้คุยกันก็ได้แค่ดูอะไรเงี้ย ก็เลยเครียดอยู่แต่ว่า <coughs> ตอนนั้นน้ำตาคลอแบบจะร้องแล้วแล้วพี่แคชเชียร์ที่ทำให้นิชาใช่ไหมเขาก็หันมาแบบว่า จะร้องไห้เหรอแบบร้องไห้เหรอแล้วคือมันกระตุ้นไงทุกคนพอโดนพูดกระตุ้นแล้วก็เลยก็เลยร้องก็เลยร้องเลยแล้วพี่อาร์ก็เข้ามาแบบว่าเป็นไรเป็นไรเป็นไรก็เลยแบบเออไม่ไหวก็เลยแบบว่าขึ้นห้องไปก่อนขึ้นห้องไปปุ๊บร้องไห้อีกรอบ <laughs> ตลกมากเลยแต่ว่าดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน <coughs> หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่ร้องแบบว่า อันนี้โชว์ทุกอย่างแต่ว่าโอเคแล้วอะก็เลยคิดว่าแบบน่าจะไม่ร้องแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยว กินพยายามกินยาพักผ่อนเยอะๆถึงจะเยอะไม่ได้ก็จะพยายามนะ โอเคก่อนดีสุดโอเคขอบคุณนะ อีกสองนาทีค่อยไป อยากจะกันได้อยากจะนอนโอเค ขอบคุณฮะก็ <coughs> ได้ไหมฝากด้วยนะทุกคน เอ็ม วี อยากรู้ว่าแบบเราจะมีโอกาสที่ เอ็ม วี จะถึงล้านวิวอีกไหม ซึ่งเพลงนี้มันก็ดีมากๆก็อยากให้ ถ้าทำได้นะได้ วาชิเน่ก็มาหรออืม วันนี้ผ่านไปแล้วเก่งมากๆขอบคุณนะเดี๋ยวนอนเผื่อให้เองได้เลยล่ะขอบคุณนะ ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ งานไม่เริ่มเที่ยงแต่ว่าก็ตื่นเช้าไปรันทูน่ะ ก็ไม่ไปไหน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน พี่บอกหนูน่ารักมากขอบคุณนะคะ อืม คือพรุ่งนี้ก็จะพยายาม พยายามแบบ boost boost energy นะอยากคุยกับทุกคนแต่วันนี้แบบ มันไม่ใช่แค่อ่อมไม่สบายเหมือนครั้งก่อนแต่ครั้งนี้มันคือแบบว่าครั้งก่อนมันคือแบบอ่อมเพราะว่า ป่วยแต่แบบว่าคือมันแบบมันไม่ได้ป่วยแบบถึงขั้นแบบว่าไม่ไหวอ่ะมันคือแบบว่า มันอ่อมเฉยๆแต่ว่าครั้งเนี้ยมันแบบว่า พูดแล้วมันปวดหัวก็เลยแบบไม่อยากพูดเยอะอะ แล้วแบบว่า บางคนเข้ามาใช่ปะพอพูดแล้วมันปวดหัวก็เลยแบบไม่ได้อยากพูดแต่ว่าเขาก็แบบคุยอะไรดีก็เลยแบบชวนคุยแต่ว่าพอพูดแล้วแบบหูอื้อมันก็ปวดหัวไปหมดเลยแต่ก็ ก็ ก็ผ่านไปแล้วก็ดี อันนี้นั่นต้องถึงร้านสี่ใช่ไหม <coughs> เออต้องไปเถอะต้องรู้สึกผลด้วยได้เลย <laughs> เดี๋ยววันจันทร์น่าจะไปหาหมอ และ ถ้าสมมติว่าต้องเจาะจริงๆก็น่าจะเจาะข้างนี้ก่อนเพราะข้างนี้อักเสบแต่ข้างนี้ที่มันมันมันยังไม่หายนะทุกคนมันยังเป็นตุ่มอยู่แต่มันแค่ไม่เจ็บแล้ว อืม ก็เดี๋ยวข้างนี้ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าจะปิดตาก็ปิด ปิด แล้วก็ขอให้หายทันงานที่มีจะต้องถ่ายที่สำคัญ ถ้าอันนั้นไม่หายก็จะเป็น digital foot foot long cheese เลยแหละทุกคน เออนี่ร้านนี้ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อย ที่เคยบอก อืม ใช่ทุกคนอร่อย อืม โอเคเมื่อสิบนาทีแล้วทุกคนไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ ขอพักผ่อนก่อนแล้วไว้มาคุยกันอีกนะรักทุกคนมากเลย บ๊ายบาย